อ๋อโธ่ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยนี่ทั้งนี้พริกด้วยฮะ
สบายดีแม่ครัว
แม่ครัวหัว มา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 พี่น้องเอ้ยลงมือบัดนี้นะป้าเธอ โอ้
บิออกไป
โอ้มันก็ติดเล็กย่างเข้าไปสิ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ขู่สู่คน
ฮ้อน
บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะทักทายสบายดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ยามนะ
อ่ายูทูบของแม่น้องมินตาพี่น้องอ่าเปิดคลิปออกมาเมื่อนี้พากันมานั่ง
เลิกว่าอะไรดิ
เบิ่งเด้อตัวน่ะเด้อ
อยู่อ่าเตาไฟพี่น้องเอ๋ย
คิดคือกันเลย
อ่า
พริกเลย
กำลังย่างปลา
เอาออกก่อน
ย่างปลานิล
เอาออกก่อนให้มัน
อ่าเมื่อนี้พากัน อ่า โฮมพี่น้องพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็โฮมญาติญาติเนาะโฮมญาติพี่น้องพากันมากินข้าวสามัคคีกับแม่นสิพากันกินพันข้าวปุ้นเนาะ กินพันข้าวปุ้น หรือว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นขนมจีนบ่หรือจังใดอยู่บ้านนานาคอยเอิ้นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ย่างปลาตัวบากใหญ่ๆหนึ่งเนาะ แล้วก็มีก้อยน้ำแน่แล้วก็ อ่ามีสิ้นดาดน้ำพ่อมานี่นะ เอ้ยเอาอันน่ะซื้อสิ้นมาให้เด็กๆกินหมูกระทะน้ำพี่น้องเลย จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายนะท้องใสหลายๆเด้อเนาะอ่าที่เป็นเจ้ามือในวันนี้พี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็ อ่าทำบุญปีใหม่ก็แม่นเนาะอ่าทำบุญปีใหม่ก็แม่นซื้ออาหารการกินให้ อ่าญาติพี่น้องวันนี้จังใดก็ขออวยพรให้อ้ายจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะหาเงินหาคำขอให้ร่ำให้รวยโชคหมานร่ำรวยปีใหม่ตลอดไปเด้อเนาะ อ่าวันนี้ก็
คันปิ้นได้นั่นอย่าเอาทั้งนี้ย่ำหัวมันเถอะ
สิพากันกินข้าวสามัคคีพี่น้องเลย จึงใดก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเนาะ <laughs> เป็นยังไงสุกแล้วว่าทางนั้น สุกแล้วว่า
อ่อนแล้วใกล้แล้วใกล้สิสุกแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้องเลย อ๋อโธ่ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยนี่ทางนี้พริกด้วยฮะ
สบายดีแม่ครัว
แม่ครัวหัวเป็ดบ่ อ่ามันบ่อนี่บ่อนี่นะ มันบ่ใหม่แล้วบ่ตัวนี้
เบิ่งเนาะ
พักกันเฝ้าปลาเผาพี่น้องเลยบ่ใหม่มันใหม่แล้วบ่ทางนี้แม่นบ่ปลาเผาอันนี้
น้ำมันเนาะใหม่ น้ำมัน
นะ
ปลาปลาไหม
ย่อกันเลยแม่
ใช้กระโตกนะเฮ้ยเอากระโตกลงมาดูหันนี่นี่นี่กระโตก
ว้า นี่กระโตกนี่
เอ๊ะ
เอามาเลย
เอาใส่กระโตก
เผาปลา
ไงเลยนี่
คือผมมีเกลือเค็มแบบนี้นะ
บ่แม่นใหม่ก่อนชุกวะ
ท่านได้ไหม
หืม
หัวตัวนี้นะ
ท่านได้ไหม
<laughs> เขาเจ้าปิ้งคือคือแดงข้างเนาะ
กระลุกกระลุ่นเอา
ไพ่กับว่าได้แหงวะ
มันบ่คือเตาเขาเจ้า
อืมเพราะว่าเตาเฮาไฟมันแห้งแน่นะมันก็เลยอยากออกสีดำๆ
พี่ตัวนี้ค่ะ
แบบนี้แซ่บดี
<laughs> อยากเปลี่ยนสีนะ นี่แต่นี่หน้าตางามอยู่พี่น้องเลย ป่านี่ล่างพักป่านี่
ยาก
กระซ้ำ
ดิบยัง ได้อยู่นะ
สบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
พัดแต่แม่ โอ้ พออยู่
โอ้ยอันนี้นะผู้เชียนนะ รอรอกินปิ้งปลาเผาเลยพี่น้อง <laughs>
เขาบ่เคยกินจ้ำ
รอปิ้งปลาเผาอ้าวสบายดีบานา เอฟ ซี เนี่ยเด้อ
สบายดี
เอ้ยเอ้ย นั่ง
เราถ่ากินปิ้งปลาเผา
นั่งอ่าพิงแดด
กินแบบใด เคยกินเพิ่นสิชื่ออัน
<laughs>
ลานบัดตุมาสิชื่ออัน
ปิ้งปลาเผา
มาปลาเผามากินบัดสิกินเบิ่งเป็นแนวใดได้เนาะ
เป็นกินกระแซบไปเนาะปลามันกระแซบแล้ววะ
ยังยังรอบ่ยุ่งบ่นี่ยังบ่มาอยู่
แม่น้ำ
อันนั้นน่ะมาที่หลังก็ยาค่ะเจ้า <laughs> ยังบ่มาฮอด
นั่นแหละไปโอ้หาหมู่เพิ่น
บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเลยวันตอนเช้าเลย กำลังพากันก้าเกียม
เดี๋ยวว่าหลังบ้าน
ยังพอได้กินเทื่อ
อยู่สวนหลังบ้าน
<laughs> ผู้เผาปิ้งปลาก็ยังบ่สุกบ่โปงออกแล้วก็หักก็ข้างหม้อแล้วบัดนี้
ใจเย็นๆนะเฮ้ย
ทางนั้นตามอยู่เจเท่านั้นเนี่ยมาพิงแดดที่ก็ตัด
<laughs> ลี่ตามอยู่เจ
นี่กล้อง นี่มาพ่นหน่อยกันละ
ไอ้กล้องวะ
อันนี้ สิเฮ็ดเมนูก้อย แต่หม้อยังพอได้ว่างเทื่อ อ่าพร้อมแต่พักพี่น้องเลย พักพร้อมเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพักเรียบล่างเรียบเรียบร้อยแล้ว
ได้กินน้ำซ่าเหรอวะ
โอ้ยพากันกลุ่มปิ้งปลา
นี่นี่นี่เอาตัวนี้ ตาตัวนี้จะงาม
พากันกลุ่มปิ้งปลายังไม่ได้สุกเทื่อเนาะโอ้เป็นแต่แซ่บแล้วบาด เบิ่งหน้าตาคือสิแซ่บแล้วบาดพี่น้องเอ้ย
เสตาเบิ่ง
จะเอ๋
ตาให้ได้ติ
เสตามันยิ่งกว่าเด้
จะเอ๋ จะเอ๋ เหยียบเบิ่งดูเหยียบท้องสาวอินเบิ่งดูมันยิงไม่ใช่
ยิ่งนะ
เอ็กโกแล้วว่าอิน
ยังหัวเดือนนี้
ง่ายนะมึงยิ่งลูก
เออ
อยู่ทางในมุมได้เจ๊ง
คุณยิ่งวะ
เออ เฮ้ยเฮ็ดที่ไรแท้กำลังกำลังจัดแจง กำลังเตรียม แบ่งสามพูดสี่พูดว่าซะ <laughs> สี่พูด
ที่แรกอย่างเรียกอย่างกระไรยากไป
อ นะบ่านี่พี่น้องเลย ซอยอันนี้ก็เนื้อหมูไปใส่น้ำซุปอ่ะนะ หมูกระทะก่อน กำลังกำลัง กำลังกำลังตลอดยังไม่ได้ลงมือเถอะ กำลังกำลัง เรียกเพื่อกำลังกัน
กำลังตลอด
รู้สึกว่า ห่อนท้องเลยแล้วก่อน
จะใช่เหรอ
ซอยเนื้อหมู ใส่ต้ม ปลาถ้วยมาใส่ไปลูก
เจอใจเป็นไง
ปลาโต๊ะซุ่มหมูกระทะบ่านี่พี่น้องเอ้ย ซุ่มหมูกระทะเกิดแล้วบ่านี่ เฮ้เฮ้เฮ้
หมอเบิ่งแค่ระเบิดแล้วสิ
แมนซุ่มหมูกระทะอันนี้ว่าแต่ ซุมพลคือสิบ่ได้กินนั่นพันข้าวปุ้นเนาะทางนี้เนาะ <laughs> มึงแน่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  มึงแน่อ้ายเอ้ยเฮ็ดหยังอันนี้ ป้าโต จัดใหญ่จัดเต็มมาเลยยังบ่ได้กินอยู่ป่านนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ให้เมื่อก็มียังว่า <laughs>
ต้องบ่
น้อยเอ้ยถ้ากินหมูกระทะนะบางแน่อ้ายเอ้ยเห็นหมูกระทะนะบางแน่ ยัง ให้หายน้อยบ่
กระจอกมึงไม่ได้เข้ามาในดอก
ป้าโทบ่า
ในครัวเห็ดกินอะไรซื้อ
ป้าโท ใช้สวัสดีป้าลุงนะลูก
สบายดี
ไอ้นี่ได้สิลูก
สบายดี
เป็นจังใดไอ้เน้นมาแต่เที่ยวไทยม่วนบ่
ม่วน
ไปจักวันลูก
ไป สามวัน
สามวัน สองคืนบ่ สามวันสองคืนบ่
โดย
อ่าพากันนั่งเผาหม้อพี่น้องเลย ใช้น้องเกี้ยง สวัสดีป้าลุงแน่
สบายดีเด้อ
อ่า นั่งเผาหม้อแล้วพี่น้องเลย
กินข้าวก็กินห่ำบ่อยากกินก็ห่อรถ
มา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 พี่น้องเอ้ยลงมาบัดนี้นะป้าเถอะ โอ้ เออไม่ป้อนไม่ป้อนเออไม่ป้อน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี้ลงมือเลยเด้อบาทนี้เด้อ พี่น้องป้องไป เฮ้ย นี่ป้ามีข่าวน้ำนะ ป้ามีเหมือนจักจ้างข่าว
เออเดี๋ยวย่างเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวก็ได้กิน
ยังหลายอยู่ มาเด้อมาเด้อ
โอ้แซ่บ
กันแล้วบุรุษ
นั่งกับเจือห้ามให้ นั่งกับเจือ
เสือ
นั่งดี
แบ่งกัน ไอ้น้อยไม่ได้กินได้ถวยนี่นะนะไว้เชื่องไว้ใส่เฮากระบะกระบอกปลา เค็มไปแม่ไปเอาพูดดิ ได้แต่รถเนาะน้อยรถแล้วเราไม่ได้กินกระบะ เออ
เรื่องมาใส่ให้กูว่าใส่จานมาให้มัน
เที่ยงอาจารย์ให้แม่นะลูก
ลืมเนาะแค่
อาจารย์แล้วก็จะให้ลูกศิษย์ให้น้องอีกได้สวยตาลูกศิษย์ให้น้องแม่
เอาอีกกระปุก
ตาตาลูกศิษย์ให้น้องแม่ลูก
ถึงไม่จังเม็นมันยากพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน โอ้ยบนุ่งมาหน่วยจังแม่นยางมันยาก เอาใส่จานให้น้องให้ลูกเอ้ยลูกศิษย์ลูกสั้น
แย่งกันกินแซ่บดี แต่ผมหาพักหอมก็
ไปหาแม่ลูกศิษย์ปลา ตักให้เพิ่นแน่ลูกเอ้ย
เอาความหอม
แม่ไปที่
หอมกองอยู่ในหัวเอา
อืม พักมาหน่อยเจ้าอะไร อาจารย์นี่เข็มพรบ่สับบ่มา
ปีนี้มันบ่มีผัวมันมันบ่มา
ก็มาเลยเข็มพรอาจารย์นี่ก็
ไม่ได้มาสงกรานต์นะวะ
พอสงกรานต์บ่ได้มาเนาะ ปีใหม่มาอยู่
ไม่มา
มันบ่ซื้อ เบิ่งกู เข้าตลาดแรกมันกูเที่ยวออกมาสามรอบกูจังนะเบิดเครื่องกูเที่ยว หิวปลารอบนึง
เอาไปเอามาแต่น้ำปลามันเจ้า กินยังไม่เกินสามสี่คนมา
เบิดว่าปลาไม่ได้
เอา <laughs>
เบื่อปลา
บ่ได้บ่ทางไหน
อ่าได้บ่
ไปแล้วนะ เออทั้งนั้นน้อยหลายกว่าปลาแล้วไป
เอาเอา
กูใส่ถ้วยได้กินน่ะ
เอามานั่งนี่นั่งนี่
บวงที่นี่เนาะ บวงที่นี่นะ
เอาแล้วแม่
คืนวัดว่าฮอด
มัน อยากไปให้ด้วย
แค่จะกินอะไรแบบนี้
ป้านางมิน มินมันก็บอกกินมิน
มือยาวคือระเบิดได้กิน
ย่าชีพไม่ต้องชีพไทย
โอ้ย
เรื่องไหนมิตานะน้องพี่ก็
ไอ้แผดกินแบบซี่แล้วก็ไปกินหมูกระทะด้วย
กินหมูเป็นหม้อ
กินไหม
บ่ได้เคยกินได้
ตักมาให้เขาแน่น้องขวัญ อันนี้ลูกชิ้นเอาน้ำเจียวได้มาให้ลูกนะ
แล้วเด็กน้อยนี่อิ่มจังเข่านะ
นะบักนี่
เด็กน้อยนี่อิ่มจังเข่าถูกไหม
แม่
มาตั้งกันมาที่ตั้งไข่ถ้วยเอาเนี้ย
พวกกินเองหนังมัน
เออเอาเจียวตักมาให้แม่นะ
มาถ้วยบ้างนะมาให้ฉันตั้งให้มา
เออได้กินพร้อมกันแล้วมันยังแซ่บ
อะไรแม่น้อย
แม่
แล้วมาชวนผู้สาวไปกินหมูกระทะนะ ไปเฮียนที่ไม่ถูก
เขาช้อนไม่ยากบ่กินเลอะแล้ว
เผ็ด
เออเจอ
พอแล้ว
ให้เริ่มจิ้มเด้อ
แกงหลาน
มาตั้ง
ไปเฮ็ดไม่ถูกตกดินนี่ ไหน เอามาไหมไม่ถูกนะ
ให้น้ำมาถูกบาไม่น้ำเลย
แผดบ่แม่นกินข้าวบ่แต่เช้า
เนาะก็แบบ
คือดอนดอนเล่นแฮะ
จับจับเดียวหนึ่ง
เติบกว่าจะได้กินมันที่ตักเอาไว้
ท่านั่งกูนี่
พ่อ ตักเบอร์ทำเลยครับไม่ทำจุงไร
แบบ
ตอนนี้อยาก
อย่าอย่าโทรหาเราบ่ติดบ่
หนังจักแล้วมันหนึ่งเลย
น้องงอกบ่จัก งอกนะ จัก จักนะ
สูงมีนะบ่นี่นะ
เอาถามตัวไปเรื่องบุญมันนะ
โทรหาเราบ่ติด
เดี๋ยว
รุ่นนี้นะรุ่นอันหอจะดวดได้
อ๋อสิ่งต่างมาซ้ำบุกกินเด้อ กินไม่อิ่มเต็มเลยเขามกขอบใจผู้เรียก
อยากสั่งมาเลยตัก
อันเดียวกันแล้วคอยไปกินอันนี้
ไอ้ท้องใสได้เดี๋ยวนี้นะเป็นเจ้ามือนะไอ้ท้องใสเด้อ
ปาน เออ
ท้องใส ไอ้ท้องใส
ร่ำมันรวยกินอิ่มกินพี่ดีดอก
ที่จะไม่เรียกแล้วนะมันมันนะ
เอาไอ้กล้อง
ไปไหนกล้อง
มาเช้าเมื่อไหร่ก็
โอ้ยใช้กล่องไม่ใช้
เราเราบอกว่าคันคันนี้กล้องนะเราสิบ่กินหรอก
ตักเอาแล้วเอาสองจักหนึ่ง ปลาฉันจะบังเบอร์เ
เฮ้ยเริ่มได้ค่ะ
เดิมหน้า เอาสองจับ
อายยังกล้อง พ่อเธอแล้วเป็นไง
กินได้ไหมเด้อ มือเดียวนี่ได้หาเมื่อ กินงามไหล
จำน้องกันกินได้กันนั่งต่อไม่ได้
ปะเถามีบุญปากแล้วมีได้ปะเถามี
ย่างหน่อยย่างเพิ่ม
ปากแล้วไม่เยอะแต่แท่งเยอะแล้วไปหน้าได้
มันได้จังไง
เอานอนเพื่อนมาจากคืน
ถูกกินเรื่อยแหละ
นอนเพื่อน
ที่เทติง
กินลูกไหมผมมาใกล้มันก่อนกินใกล้ใกล้ใกล้
ใจเว้ย
ใส่ได้สองใส่
เดียว
อ่าจ้ะ
ยังสองคนกิน
ยังคลองแซมสามคนบ่คลองแซมนี่ โอ้ย
หมดเสือดำยิ่งเก่ง
ผู้เสือดำแห้งเก่งผู้เสือดำนะ
สี่คนสามนี่แหละสี่คนสาม
ยังคลองแซมคลองแซมเป็นได้แซมบ่
แซ่บ
จนเบิด กินสร้างกับเรือกินเสือกับวิว <laughs> ว้าวหยอกกันพี่น้องเอ้ยแซ่บแซบเด้อแซ่บแซบเบิดพอดี พอดีเบิด
ได้
หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วมานั่งส้มกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยนั่งส้มกัน จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม อ่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ถือว่า สีฮ้อนๆมาแล้วตอนนี้ก็ได้ แยกย้ายกันกับเพื่อนกับซาน <laughs> กันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจังใดกะ เมื่อนี้เนาะพากันมากินข้าวสามัคคีน้ำกันก็มีแต่ ญาติพี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีหน้าบ่าวแน่เนาะแล้วก็หน้าสาวแล้วก็มีป้า มีเอื้อยเห็นละพี่น้องเอ้ยแล้วก็อ้ายเนาะหลายคู่หลายคนลูกหลานแน่อ่าทางป้าแก้วเพิ่นน่ะ รอถ่าเพิ่นแต่โดนๆเพิ่นบอกเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ลูกชายเพิ่นมาเนาะ ก็แบ่งไว้ให้เพิ่นอยู่อ่าเป็นข้าวปุ้นหั่นละหรือว่าขนมจีนเนาะอาจังใดก็สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี่ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจทั้งอ้ายท้องสายหลายๆเด้อเนาะที่เป็นเจ้าภาพ อ่า เลี้ยง อ่าอาหารในมื้อนี้เนาะก็คือมีหลายอย่างหลายแนวอยู่แม่น้องมินตาซื้อมาก็ได้พี่น้องเลยจังใดก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอ้ายให้มาสำใดก็ละก็ขอให้ไหลกลับคืนหาอ้ายเป็นร้อยเท่าพันเท่าเท่าเนาะนอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเด้ออ้ายทองใสเนาะ อ่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางใดก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย อ่าเฮงเฮงมันมันๆ อ่าตลอดปีตลอดไปเนาะสาธุ อ่า
ไป
อ่าสบายดีป้าลุงก่อนสันมินตา
ไป ได้
อ่ะโอ้ยสบายดีป้าลุง อ่า ใส่มินตา สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ อ่าแล้วก็ร่วมไปเทิงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลย ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากอ่าโรคภัยไข้เจ็บเบิดสุขุสุคนเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อ่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเลย อ่าหรือว่าปี สองพันยี่สิบห้าเนาะ อ่าจังใดก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ อ่าเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเลย อ่าหาเงินหาครับก็ขอให้ร่ำให้รวยเพื่อสุขุสุคนเด้อเนาะอาจังใดกลับมาฮอดนี่ อ่าจะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะ อ่าไว้พบกันในอีกคลิปหน้าพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สบายดี
ได้ ดีบ้าเลย